เมื่อวันที่ 13 กันยายนที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี มีความยินดียิ่งที่ได้ต้อนรับอุบาสกอุบาสิกาแก้ว ซึ่งเป็นตัวแทนจากวัดต่างๆ ในจังหวัดจันทบุรี ที่ได้รับกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย โดยเจ้าหน้าที่ต่างให้การต้อนรับมอบดอกไม้แก่ผู้มาเยือนด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สร้างความอบอุ่นใจให้กับเหล่าอุบาสกอุบาสิกาแก้ว เสมือนเป็นดั่งญาติพี่น้องที่พลัดพรากจากกันไปนาน เชื่อมั่นว่าทุกท่านมีเชื้อสายของความเป็นนักสร้างบารมีมานับภพนับชาติไม่ถ้วน คนทั่วไปเป็นญาติผูกพันกันทางสายโลหิต เป็นญาติกันเพียงแค่ภพชาติเดียว แต่ญาติทางธรรมที่ผูกพันกันด้วยบุญกุศลความดี ผูกพันกันข้ามภพข้ามชาติ ดังนั้นแม้จะอยู่ใกล้ไกลแค่ไหน เมื่อถึงเวลาบุญในตัวย่อมดึงดูดให้ได้มาสร้างบารมีร่วมกันอีก ในส่วนของพิธีเปิดการอบรมอุบาสกอุบาสิกาแก้ว ตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย จัดขึ้นเมื่อวันที่ 14 กันยายน พุทธศักราช 2567 โดยได้รับความเมตตาจากพระครูสุจิตกิติวัฒน์ รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี เจ้าอาวาสวัดบ้านอ่าง เป็นประธานสงฆ์ พิธีกรรมเริ่มด้วย อุบาสกอุบาสิกาแก้ว ได้กล่าวประกาศตนเป็นพุทธมามกะ พร้อมทั้งรับมอบสบายแก้วจากท่านประธานสงฆ์ การที่ผู้มีบุญทุกท่านได้มาบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้ว เป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งนี้ และได้ห่มครองผ้าสบายแก้วอันสูงส่ง ถือว่าเป็นเกียรติประวัติอันงดงามของการสร้างบารมี เป็นสิ่งที่ใครๆก็ยากที่จะทำได้ อีกทั้งยังได้ร่วมใจกันมาอบรม เพื่อนำความรู้ที่ได้รับจากโครงการ ไปสานต่อภารกิจทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เป็นตัวแทนของหลวงพ่อไปทอดกฐินณวัดต่างๆ ในจังหวัดจันทบุรีมากถึง 161 วัด โดยภายในงานครั้งนี้พระครูสุจิตกิติวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเจ้าอาวาสวัดบ้านอ่าง ท่านได้กล่าวให้โอวาท พร้อมทั้งกล่าวอนุโมทนา การจัดโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้วรุ่นที่ 2 ตัวแทนทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ของศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี แม้จะมีความลำบากในการจัดทำแต่ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี
อนุโมทนาในโครงการบวชอุบาสกอุบาสิกาแก้ว กับคณะกัลยาณมิตร ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี แม้จะ ลำบากในการจัดทำ แต่ก็สำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดี สุขาสังคสสามัคคี ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่นำความสุขมาให้ และก็โครงการจัดทอดกฐินในวัดต่างๆทั่วประเทศ นั่นคือเป็นการเสริมสร้างให้ คณะอุบาสกอุบาสิกา คณะกัลยาณมิตรลูกศิษย์ของหลวงพ่อ ได้เกิดตระหนัก ในบุญกุศล เสริมเติมแต่งจิต ให้เกิดความเป็นมงคลธรรมและมีประโยชน์ในทุกหย่อมหญ้า ในทุกวัดเป็นการเสริมสร้าง เป็นกองทุนในการที่จะ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดให้เกิดความมั่นคง เป็นผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา หลวงพ่อธัมมชโย หลวงพ่อทัตตชีโวก็มีเจตนาให้คณะ กัลยาณมิตร ทั่วประเทศตระหนัก ว่าเรา จะต้องดูแลวัด อุปถัมภ์วัด และได้สร้างกองทุนปฏิสังขรณ์ให้เกิดขึ้น โดยอยู่ในกาลทานคือในช่วงทอดกฐินสามัคคีซึ่งเป็น โอกาสอันดียิ่ง ของคณะ กัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายในครั้งนี้ นั้นก็ขออนุโมทนาว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ มีความสำคัญยิ่งเป็นกาลทานที่เรานั้นจะกระทำได้ยาก แต่อาศัยความสามัคคี จึงทำให้งานนั้น สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
ในส่วนของอุบาสกวิชาญ ทองพิทักษ์ ตัวแทนจากวัดคลองตาคง อำเภอโป่งน้ำร้อน รู้สึกภาคภูมิใจมากที่ได้มาร่วมอบรมในโครงการนี้ ซึ่งการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่หลวงพ่อมีคณะศิษยานุศิษย์ที่มาช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้ดำรงต่อไป
วันนี้ที่ได้เข้ารับการอบรม โครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้ว มีความรู้สึกภูมิใจและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมโครงการในวันนี้ การทำบุญ 30,000 วัดคิดว่าไม่ใช่ทำง่ายๆแต่ท่านสามารถมีลูกศิษย์ลูกหาที่จะบำรุงช่วยกันบำรุงศาสนาให้ดำรงต่อไป เพื่อความเจริญก้าวหน้าของพระพุทธศาสนาของเรา โดยทุกวันนี้คณะสงฆ์ของเราได้น้อยมากเราจะพยายามชักจูงชักชวนให้เขามาบวชและมาช่วยกันดำรงศาสนามันยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อวันข้างหน้าเพื่อศาสนาพุทธ จะยืดยาวต่อไป
เช่นเดียวกับอุบาสิกาแก้ววนิดาบุญมาตัวแทนจากวัดคลองครก อำเภอแก่งหางแมว รู้สึกดีใจและปลาบปลื้มใจที่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายจะไปทอดกฐินที่วัดคลองครก แม้วัดจะอยู่ห่างไกลแต่ท่านก็ยังนึกถึง
ดีใจแล้วก็ปลาบปลื้มใจที่ทางวัดธรรมกายติดต่อมาว่าจะมีกฐินมามอบมาถวายวัดคลองคก เพราะว่าเป็นวัดที่ห่างไกล <laughs> แล้วก็ไกลจากตัวอำเภอเยอะพอสมควรแล้วก็ คือท่านก็จริงๆทางวัดเรานะเคยไปร่วมงานกับวัด พระธรรมกายนะคะ ก็เลยมีความรู้สึกว่า เราอยู่ไกลนะท่านยังนึกถึงวัดที่ห่างไกลเนี่ยค่ะเจ้าบ้านก็ให้ความร่วมมือดีแล้วก็พอบอกว่าวัดพระธรรมกายจะมา มอบปัจจัยกฐินเพิ่มเติมสมทบก็ชาวบ้านก็ดีใจแล้วก็บอก อะไรนะยินดีต้อนรับค่ะ
ส่วนอุบาสิกาแก้ววันดีบุญเกิด ตัวแทนจากวัดพังงอน อำเภอโปร่งน้ำร้อน กล่าวว่า การมาอบรมในครั้งนี้รู้สึกมีความอบอุ่นใจ รักใคร่กันเหมือนญาติพี่น้อง อีกทั้งยังได้รับการดูแลเป็นอย่างดี จึงรู้สึกปลาบปลื้มที่ได้มาเยือนณศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรีแห่งนี้
ก็รู้สึกว่ามีความอบอุ่น แล้วก็เป็น รักใคร่กันและมันเป็นแบบ เหมือนพี่น้องค่ะในเพื่อนพี่ๆน้องๆที่ว่ามาถือศีลเนาะแล้วก็มาร่วมแล้วก็มีครูบาอาจารย์ก็ ดีค่ะต้อนรับดีแล้วก็ทางพี่คณะพี่เลี้ยงก็ ดีค่ะรักและก็คอย เอาอกเอาใจแล้วก็คอยดูแล ก็เป็นที่ยินดีแล้วก็มีความปลาบปลื้มที่มาอยู่ในศูนย์แห่งนี้ค่ะ
ทางด้านอุบาสิกาแก้วอุไรโสวัตตัวแทนจากวัดสนามชัย อำเภอนายายอาม รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมอบรมโครงการอุบาสกอุบาสิกาแก้ว อยากให้มีการทอดกฐินแบบนี้ทุกปี เพื่อต่อยอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติ ที่ได้มาร่วม เข้าอบรมอุบาสกอุบาสิกาแก้ว อยากอนุโมทนาบุญกับพระอาจารย์ที่ท่านได้ตั้งใจที่จะบำรุงพระพุทธศาสนา ช่วยทำกฐินในทุกๆปี เพื่อต่อยอด พระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และกฐินที่ได้รับที่ท่านได้มาช่วยในตรงนี้ ทางวัดเราก็จะทำประโยชน์ให้มากที่สุด แล้วก็จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาตามท่านเหมือนทุกๆปีที่ผ่านมา